ทุกท่านวันนี้ผมอยู่กับคุณเมธาซักเซสนายกสมาคมธุรกิจการค้าสมาพันธ์โคเนื้อไทย ตอนนี้กำลังฮิตฮอตกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโคเนื้อตกต่ำสวัสดีครับคุณเมธาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ มีคำถามที่อยากจะถามผมไหมวางแผนยังไงในฐานะนายกสมาคมครับ
มี ก็จะบอกว่าวันเนี้ยมันก็เป็นเดือนกันยาของ 2567
ครับ
ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือนั่งอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ คอนเทนต์นี้มาทำไกลมาก
มาหาดใหญ่ครับ
มีภารกิจเป็นความหวังของเราเหมือนกันที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเนื้อเดี๋ยวจะเฉลยที่หลังแล้วกัน แต่วันนี้ประเด็นก็คือว่าเท่าที่รู้มาในคุณหมอนิธิก็คือว่า
ครับ
สมาชิกของสมาคมบาร์มันผมเนี่ย
ครับ
ทับบ้านเนี่ย
ครับ
มีปัญหาเรื่องการตลาด
อืม
ที่อยู่ในภาคอีสาน
ครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับ พายูทูบเบอร์เข้าไปถ่ายทำแล้วก็บอกว่าจะอยากขาย3แถมซื้อ3แถม5ขายแถม2อะไรเป็น5ตัว
อ่า
ในราคาเนื้อ ขายโรงเรือนขายยกฟาร์มใช่ปัญหา
ขายยกฟาร์มขายโรงเรือน <laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ครับ
อันนี้ก็คือหนึ่งนั่นคือหนึ่งที่ที่เราเห็นในทางโซเชียล
ครับ
และอีกเยอะแยะมากมายที่ยังกำลังดูหาทางออกอยู่ว่าวิกฤตกำลังซื้อการตลาดไม่มีเนี่ยจะรอดยังไงจะไปได้ยังไงพอจะมีทางออกแนะนำให้กับเกษตรกรรายย่อยรายเล็กนะครับที่อยากจะ เปลี่ยนจากงัวเป็นเงินหรือว่าจะไปต่อในระยะยาวซึ่งจะมีความหวังที่จะได้ผลผลิตแล้วได้เงินกลับเข้ามา อยากขอสองระยะด้วยกันระยะสั้นกับระยะยาวในการที่จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
คือในส่วนตรงนี้นะครับคุณเมธาท่านนายกครับ
ครับ
คือถ้าในมุมมองของผมเนี่ยวันนี้เนี่ย เราเสียดายวัวบราห์มันที่พัฒนามาแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเราต้องปรับวิธีคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดสายพันธุ์แท้ มันไปไม่ได้ก็มาปรับเป็นสายเนื้อ ถ้าเกษตรกรมีแม่พันธุ์ที่เป็นบราหมันแท้เนี่ยนะครับ เอาแองกัสใส่เลยครับ ถ้าเป็นไปได้เอาแองกัสแดงนะครับแองกัสแดงนี้ตอนนี้ก็มีคนที่นำเข้ามาแล้วก็เริ่มทำฟาร์ม อย่างผมเองผมก็ทำแองกัสแดง เพราะว่าเราใช้เลือดแองกัส100ใส่เข้าไปในแม่บราหมันลูกออกมาเนี่ย F1 เนี่ยเราใช้ได้ทุกตัว เราการันตีเพราะเราทดลองออกมาแล้วว่ามันก็
ทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย เราก็เอามาขุนเราเดินสายเนื้อเนาะในกระบวนการอย่างนี้ ซึ่งอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรที่เป็นของสมาคม บราหมันเนี่ยนะก็จะได้ใช้ตัวนี้มาเดินสายเนื้อก่อน แล้วถ้าสถานการณ์มันดีในอนาคตคุณจะเดินสายพันธุ์แท้กลับมาก็สามารถเดินได้แต่ว่าลูกเนี้ย
กลับมา
F1 เนี่ย เราก็ประกัน เพราะตอนนี้เราจดในรูปแบบบริษัทด้วย แล้วก็ทำในลักษณะฟาร์มเครือข่ายของผู้ผลิตแองกัสแดง เราก็จะมี Mountain Beef by กาสลอง ซึ่งอันนี้เรารับประกัน ในการที่จะซื้อทุกตัวถ้าเกิดกรณีเขาผลิตได้นะ เพราะเราเอามาแปรรูปแล้วก็ จำหน่ายให้กับตลาดให้คนไทย ก็ตรงประเด็นกับที่นายกเมธาเคยบอกว่าเราจัดงานวันเนื้อไทย เราปลูกจิตสำนึกให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักเนื้อของคนไทยแล้วมาบริโภค ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์และสามารถแก้ไขปัญหาได้ถ้าคนไทยหันมากินเนื้อ เป็นเนื้อไทยนะครับ เราก็มั่นใจว่าไอ้1,200,000 ตัวที่คนไทยกินเนี่ยถ้าเป็นเนื้อของไทยเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาเลยนี่ในประเด็นที่หนึ่ง
คือผมสมมติผมเป็นเกษตรกรแล้วกัน
ครับ
ผมกำลังหาคำตอบอยู่นะครับ
ครับ
ตอนเนี้ยผมก็โอเคผมตัดสินใจแล้วผมจะมีแม่งัวผมไม่ขายในราคาเนื้อ
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆอะผมต้องการใช้เงิน
ครับ
อย่างนั้นผมขอระยะสั้นระยะเร็วแล้วกันในการแก้ไขปัญหาวิกฤตตรงนี้ของการตลาดกับการซื้อเนี่ย
ครับ ครับ
ผมไปติดต่อหาน้ำเชื้อจากคุณหมอนิธิ
ครับ
นะครับหรือจากพรชัยเอนเตอร์เทนหรือจากคุณไก่ดงประดูหรือจากใครก็ตาม
ครับที่มี
ที่ มีน้ำเชื้อ Red Angus ก็คือแองกัสแดง
อ่า แองกาแดงใช่
ผมเอามาผสมกับแม่งัวผมเนี่ย
ครับ
แล้วถ้ามันท้องสัก4 เดือน ผมจะขายเนี่ยผมขายได้ไหม
ขายได้นะยินดีเลย
ซื้อใช่ไหมครับ
ซื้อแต่ว่าต้องให้การันตีได้นะว่าน้ำเชื้อเป็นแองกัสแดง
อ่า คือหมอผสมเทียมใบผสมเทียมหลอดน้ำเชื้อต้องมีหลักฐานทั้งหมด
อ่า อ่า ใช่
แล้วก็ต้อง4 เดือนจริงด้วย
ใช่
แล้วก็ซื้อแล้วก็มาคุยราคากัน
ใช่
ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้อันนี้ยืนยัน
ผมจะได้ ผมจะได้แบบเออโอเคเนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีผมจะใช้ตังค์อย่างเงี้ยผมเออโอเคเดี๋ยวผมเอาขายเอาไปวิธีนี้
อ่า ใช่
ได้นะ
ครับ
โอเคครับแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดกรณีอย่างนี้ถ้ามุติเกษตรกรบอกว่าจำเป็นนะถ้าเกิดผสมแล้ว พิสูจน์ได้ว่าเป็นแองกัสแดงและมีพันประวัติอะไรเรียบร้อยก็อย่างน้อย4 เดือนนะครับก็ขายให้กับทางเครือข่ายของเรา
คือตรวจท้อง4 เดือนก็คือตกลงซื้อขายราคากันได้เลย
ใช่ก็ซื้อขายกันตามท้องราคาตลาด
ครับราคาตลาด
ซึ่ง เราก็ใช้ทฤษฎีเกมวินวิน
ครับ
คนขายก็ต้องอยู่ได้
ครับ
คนซื้อ
จะเป็นราคาพิเศษหน่อยไหมถ้าแม่มีคุณลักษณะบราห์มันที่เลือดสูงแล้วก็แองกัสพ่อแองกัสที่เอามาใช้เนี่ยเป็นแองกัสดี
ใช่อันนี้เราพิจารณาเราเอาราคาที่จะต้องขยับไม่เหมือนกับที่พื้นเมืองผสมอะไรเงี้ยเราก็ให้ราคาที่มันสูงขึ้น
อ่าโอเค ครับ
ครับ
ก็แล้วอีกอันหนึ่งก็คือสมมุติว่าผมยังพอมีกำลังอยู่
ครับ
ที่จะไปต่อข้างหน้าแต่ผมอ่ะงั้นก็ลองดูแล้วกัน
ครับ
เชื่อผม นายกสมาคมสมาพันธ์โคเนื้อไทยแล้วก็เชื่อคุณหมอนิธิ
ครับ
นะครับจะเป็นสายเนื้อผมก็จะเอามาใส่แล้วก็ท้องทีนี้
ครับ
ผมมีกำลังที่จะไปต่อได้
อ่า
อีกหน่อยนึง
ครับ
ผมอยากจะขายลูกแต่แม่ผมจะเก็บไว้
ครับ
ทีเนี้ยลูกเนี่ยผมขายตอนหย่านมสัก4-5 เดือนได้ไหม
ได้
4 เดือนได้ไหม
ได้ถ้าคืออย่างน้อยต้อง4 เดือนเพราะว่าให้เขาได้กินนม
4 เดือน กินอาหารได้แล้วด้วย
ไป กินอาหารได้แล้ว
เริ่มกินอาหารแล้วเนี่ย
พอเริ่มกินอาหารเนี่ยเกษตรกรตัดสินใจจะขายให้เราเนี่ยเราก็ยินดี
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นได้เงินไวแต่ส่วนเรื่องราคาเนี่ย เราก็จะดูชดเชยในส่วนที่ ที่ให้เกษตรกรอยู่ได้
ครับ
ก็คงอาจจะต้องราคาต่อเราซื้อเป็นน้ำหนัก ก็คงอาจจะราคาน้ำหนักสูงกว่านิดนึงเพราะว่าวัวมันยังเล็กอยู่
100 กว่าบาทแน่นอน
ต้อง100 กว่าบาท
100 บาทขึ้นแน่นอน
อย่างเงี้ยเกษตรกรอยู่ได้ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ถ้าเกษตรกรมีแม่งัวที่ให้น้ำนมดี
อืม
ในระยะแรกแล้วก็มีการที่จะให้เขามากินอาหาร
ครับ
เริ่มกินอาหารน้ำหนักเขาดีคุณก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นถูกไหมครับใน4
ใช่ถูกต้อง
เดือน4 เดือนนี้ประมาณน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักถ้าเป็นแองกัสผสมกับบราหมันพันธุ์แท้เนี่ยก็น่าจะ100 กว่ากิโลน่าจะได้ครับแล้วก็ว่าขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์
ครับ ก็เป็นเงินหมื่นกว่าบาทเกือบ20,000แล้วล่ะ
ก็คิดว่าประมาณนั้นเนี่ย
ครับ
เรียกว่าอาจจะเฉียดเฉียด20,000
อ่าครับ
ก็แค่5 เดือน
อ่า
4-5 เดือนนี้เกษตรกรสามารถทำได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับได้เงินแน่นอน
ได้เงินแน่นอนอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจว่าจะช่วยกัน
ครับ อันนี้ทั้งตัวผู้และตัวเมียเนาะ
ใช่ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย
ราคาเหมือนกัน
เหมือนกัน
โอเคครับนี่แหละที่สมมติฐานว่าผมเป็นเกษตรกรผมพูดแทนตัวเกษตรกรแล้วกันหรือสมาชิกผมเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
เราพยายามจะหาทางออกให้กับเขา
ครับ
นะครับเพราะไม่มีใครให้ทางออกเขานะครับตอนนี้ตัวใครตัวมัน
เราใช้นโยบายเกษตรกรเพื่อเกษตรกรช่วยเกษตรกร
อ่าครับ
เราต้องช่วยกัน
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามานั่งคุยกันเรื่องนี้ที่หาดใหญ่
เท่านั้นเอง ครับ ครับ
มาไกลถึงจะคิดออกนะครับแล้วอยู่ที่นู่นคิดไม่ออกพอถึงตรงนี้แล้วคิดออกนะครับเมื่อกี้ก็แฮมเบอร์เกอร์หมดไปแล้วหนึ่งอันนะครับก็
ก็ลองชิมดู
ลองชิมดูก็อร่อยครับเฟรนช์ฟรายก็อร่อยก็เลยจะมาบอกว่าเนี่ยครับก็คือเอาไปลองดูนะครับเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรครับแต่ถ้าดีวันตอนนี้สายเนื้อกำลังมา
ครับ
บอกได้เลยครับปีนี้ปีหน้ามาแน่นอนแล้วผมจะบอกคุณหมอนิธิแล้วทุกท่านนะครับว่านี่คือสูตรและโมเดลของต่างประเทศ
อืม
ที่อเมริกาทำแบบนี้ ผมเห็นผมอยู่นู่นมา8 ปีเขาทำแบบนี้เขาไปใส่เฮียฟอร์ดบาร์มันไปใส่เฮียฟอร์ด
ใช่ ใช่
แล้วลูกออกมา
เป็นบราฟอร์ด
เป็นบราฟอร์ดเข้ากระบวนการเนื้อหมดเป็นทั้งตัวผู้ตัวเมีย
อ่า ใช่ ใช่ถูกต้องเราก็ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเราจะไปยึดติดแบบประเภทอย่างนี้ไม่ได้ถ้าต่อไปอนาคตเนี่ยเราก็สามารถขายได้ทั้งเนื้อและขายได้ทั้งพันธุ์ใครจะเดินพันธุ์เราก็ว่ากันไปเมื่อตลาดมันกลับมาเป็นปกติ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องฝากกับท่านนายกเราก็ต้องช่วยกันรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยให้กินเนื้อไทย
อ่าใช่
วันนี้ต้องให้เครดิตโรงแรมเซนทาราเซนทารานะครับวันนี้มาชิมแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ปรากฏว่าโอ้ใช้ได้
เซนทาร่า ใช้ได้ใช้ได้
นะครับก็
ทีนี้วันเนื้อไทยจะมีประกวดจัดอีกเมื่อไหร่ครับที่เขาใหญ่
วันที่6วันที่9ถึงวันที่12มกราคม 68เนี่ยครับ
อ่า ที่เดิมนะครับเขาใหญ่นะครับที่เดิม
ที่ลานราชสีมากม21 ถนนธนรัตน์นะครับตำบลฤาษี
ครับผม ครั้งที่แล้วครั้งที่หนึ่งเราประสบความสำเร็จเมื่อวันที่1 ถึงวันที่3มิถุนายนนะครับ
ครับ อืม
ครั้งนี้ครั้งที่2เราจะจัดต่อนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับทีนี้เรื่องการซื้อขายขายงัวที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ
เกษตรกรสามารถติดต่อคุณหมอนิธิได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ช่องทางก็ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ 085-559-4225 นะครับ
อีกทีหนึ่งครับ
085-559-4225 นะครับหรือที่กาสลองฟาร์มแอนด์รีสอร์ทนะครับเขาใหญ่นะครับตรงนี้เราก็จะมีเครือข่ายที่เราเป็น ผลิตแองกัสแดงนะครับในกลุ่มของเราก็คิดว่าเราจะพยายามช่วยเกษตรกรด้วยกันพวกเรานี่แหละช่วยกัน ก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับที่ ที่พยายามมุ่งมั่นวันนี้เนี่ยที่จังหวัดชัยนาทประมาณวันที่ 12-13 นี้จะมีการประกวดสายเนื้อ
แล้วก็สายพันธุ์ด้วย
นะครับก็ สายพันธุ์ด้วย <laughs> จะเอาท่านนายกนะครับไปเป็นคณะกรรมการตัดสินนะครับเราจะได้
งานเล็กๆงานเล็กๆไม่ได้งานใหญ่งานใหญ่ให้ฝรั่งตัดสินให้ฝรั่งเหนื่อย
งานเล็กๆนะแต่
<laughs> งานเล็กๆผมไม่เหนื่อย
แต่ว่ายืนยันกับเกษตรกรนะถ้าผ่านเวทีนี้แล้วเนี่ยท่านสามารถมองอนาคต โคเนื้อของท่านได้ที่จะประกวดเวทีใหญ่ วันนี้เราคงต้อง
สุดท้ายแล้วผมก็ขอฝากนะครับว่ากดไลค์กดแชร์ให้กับเพจสมาคมสมาพันธ์โคเนื้อ โคประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ